สวัสดีครับวันนี้พวกผมกลุ่มอาจจะยังนานะครับ จะนำเสนอแลบที่ สี่ นะครับ Oscilloscope นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง ปรับตั้ง Oscilloscope ได้เหมาะสมกับการใช้งาน สอง ใช้ Oscilloscope วัดรูปคลื่นแรงดันไฟฟ้าได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย สาม สร้างสัญญาณที่กำหนดจากเครื่องกำเนิดสัญญาณได้ สี่ อ่านค่าความถี่และขนาดของสัญญาณที่สร้างจากเครื่องกำเนิดสัญญาณได้อย่างถูกต้อง ห้า นำเครื่องกำเนิดสัญญาณไปใช้งานได้ถูกต้องและปลอดภัย อุปกรณ์ในการทดลองนะครับ หนึ่ง แหล่งจ่ายไฟกระแสตรง สอง มัลติมิเตอร์ สาม เครื่องกำเนิดสัญญาณ สี่ Oscilloscope ห้า แผงต่อวงจรอเนกประสงค์ หก ตัวต้านทานขนาด หนึ่ง กิโลโอห์ม เจ็ด ตัวต้านทานขนาด ห้าร้อย โอห์ม ตอนที่ หนึ่ง ตรวจสอบสายโพรบ ขั้นตอนในการทดลองนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตรวจสอบสายโพรบ เปิดเครื่อง Oscilloscope นำสายโพรบของ Channel หนึ่ง ไปต่อกับช่อง Input ของเครื่อง และตั้งสวิตช์ที่ตัวโพรบไว้ที่ตำแหน่ง สิบเอ็กซ์ กำหนดกดปุ่ม ซี เอช หนึ่ง และเลือก Probing เป็น Ground จากนั้นปรับปุ่ม Vertical Personal Position เพื่อให้เส้นกราฟอยู่กึ่งกลางจอ ตั้งค่า Probing ของ ซี เอช หนึ่ง เป็น ดี ซี และนำสายโพรบไปแตะที่ช่อง Probe Compensate ปรับค่า Voice DIV และ Time DIV ให้เหมาะสม และปรับสกรูที่ตัวโพรบจนได้คลื่นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ถูกต้อง ทำซ้ำตอนเดิมกับ Channel สอง โดยเปลี่ยนจาก ซี เอช หนึ่ง เป็น ซี เอช สอง ขั้นตอนที่ สอง นะครับ สร้างและวัดสัญญาณไซน์นะครับ เปิดเครื่องกำเนิดสัญญาณนะครับ แล้วต่อสายสัญญาณเข้ากับเครื่อง Oscilloscope เลือกฟังก์ชันเป็นสัญญาณไซน์ตั้งค่าความถี่เป็น หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ แล้วปรับขนาดสัญญาณ Amplitude ให้ได้ หก วี พี ถึง P นะครับ ตั้งค่า Voice DIV และ Time DIV สำหรับ ซี เอช หนึ่ง และ ซี เอช สอง นะครับ นำสายโพรบของ ซี เอช สอง ไปต่อกับสายสัญญาณที่มาจากเครื่องกำเนิดสัญญาณนะครับ และทำการวัดสัญญาณสุดท้าย ปรับค่าต่างๆ ตามที่ระบุไว้ในภาพและตรวจสอบผลลัพธ์บนหน้าจอครับ ตอนที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ รูปคลื่นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ขั้นตอนการทดลองนะครับ หนึ่ง ต่อวงจรตามรูป ขั้นตอนที่ สอง นะครับ เปิดแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง แล้วปรับแรงดันที่แหล่งจ่ายให้มีค่าเท่ากับ หก โวลต์นะครับ ขั้นตอนที่ สาม นะครับ Oscilloscope ซี เอช หนึ่ง ที่ตั้ง Volt DIV ไว้ที่ สอง V ส่วน DIV ตั้ง Time DIV ไว้ที่ สองร้อย Microsec DIV นะครับ แล้วใส่ probe สิบเอ็กซ์ ขั้นตอนที่ สี่ นะครับสำหรับ ซี เอช หนึ่ง ที่เมนู Soft Key เลือก Coupling DC จากนั้นนำสายโพรบของ ซี เอช หนึ่ง ต่อเข้าที่จุด หนึ่ง และจุด ground นะครับ ขั้นตอนที่ ห้า นะครับ Oscilloscope ที่ ซี เอช สอง ตั้งโวลต์ส่วน div ไว้ที่ สอง V ส่วน div และใส่โพรบ สิบ เอ็กซ์ ขั้นตอนที่ หก นะครับสำหรับ ซี เอช สอง ที่ soft key เลือก Coupling ดี ซี จากนั้นนำสายโพรบของ ซี เอช สอง ต่อเข้าที่จุด สอง และกาวนะครับ สายกาวของสายโพรบทั้งสองจะต่อรวมกันอยู่ในเครื่อง Oscilloscope นะครับ ดังนั้นสายกาวของโพรบทั้งสองจะต้องต่อที่จุดเดียวกัน ถ้าต่อที่ต่างจุดกันจะเกิดการลัดวงจรระหว่างจุดต่อสายโพรบนะครับ ขั้นตอนที่ เจ็ด นะครับ วาดรูปคลื่นสัญญาณของ ซี เอช หนึ่ง และ ซี เอช สอง นะครับ ขั้นตอนที่ แปด นะครับ อ่านค่าแรงดันไฟฟ้าที่จุด หนึ่ง โดยกดปุ่ม Measure Cursor ใช้ Soft Key เลือก Source หนึ่ง Active Cursor วี หนึ่ง จากนั้นหมุน Cursor Knob เพื่อเลื่อน Cursor วัดค่าความต่างศักย์ที่เวลาต่างๆ และบันทึกค่าที่อ่านได้ลงตารางขั้นตอนที่ เก้า นะครับ อ่านค่าแรงดันไฟฟ้าที่จุด สอง โดยใช้ Soft Key เลือก Source สอง Active Cursor วี หนึ่ง จากนั้นหมุน Cursor Knob นะครับ เพื่อเลื่อน Cursor วัดค่าความต่างศักย์ที่เวลาต่างๆ และบันทึกค่าที่อ่านได้ลงในตารางที่ สาม พร้อมคำนวณกระแสและกำลังไฟฟ้า ขั้นตอนที่ สิบ นะครับ วัดแรงดันที่ตำแหน่ง หนึ่ง และ สอง และวัดกระแสในวงจรด้วยมัลติมิเตอร์คำนวณกำลังไฟฟ้า แล้วบันทึกในตาราง อันนี้จะเป็นตารางที่วัดค่านะครับ จากตอนที่ สอง จุด จากในตารางนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเวลา สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย นะครับ จะวัดได้ค่าเหมือนกันเลยนะครับ ค่า วี เอส ได้ หก นะครับ ส่วน วี อาร์ สอง ก็ได้ สอง ครับ ไอ อาร์ สอง และ P พี อาร์ สอง นะครับ ก็ได้ สี่ นะครับ ก็จะได้ค่าเท่ากันหมดเลยครับ ตอนที่ สองจุดสอง นะครับ รูปคลื่นไฟฟ้ากระแสสลับของวงจรความต้านทานนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง นะครับ ต่อวงจรตามรูปนะครับ ขั้นตอนที่ สอง นะครับ เปิดเครื่องกำเนิดสัญญาณนะครับ เราเลือก waveform นะครับ ให้ให้กำเนิดสัญญาณเป็นรูปไซน์นะครับ ความถี่ สอง กิโลเฮิรตซ์นะครับ มีความยาว หก หก วี นะครับ phase to phase นะครับ ขั้นตอนที่ สาม นะครับ ซี เอช หนึ่ง ตั้งโวลต์ส่วน div ไว้ที่ หนึ่ง V ส่วน div ตั้ง time ส่วน div ไว้ที่ สอง microsec ส่วน div นะครับ และใส่ probe สิบ เอ็กซ์ ขั้นตอนที่ สี่ นะครับสำหรับ ซี เอช หนึ่ง ที่ soft key เลือก coupling ไว้นะครับ เปลี่ยนเป็น เอ ซี นะครับ จากนั้นนำสาย probe ของ ซี เอช หนึ่ง ต่อเข้าที่จุด หนึ่ง และ ground นะครับ ขั้นตอนที่ ห้า นะครับ ซี เอช สอง ที่ตั้งโวลต์ส่วน ดี ไอ วาย ไว้ที่ หนึ่ง นะครับ หนึ่ง V ส่วน ดี ไอ วาย นะครับ และใส่โพบ สิบ เอ็กซ์ ขั้นตอนที่ หก นะครับสำหรับ ซี เอช สอง ที่ soft key เลือก Coupling เปลี่ยนเป็น เอ ซี นะครับ จากนั้นนำสายโพบของ ซี เอช สอง ต่อเข้าที่จุด สอง และกาวนะครับ สายกาวของสายโพบนะครับ ทั้งสองสายจะต่อรวมกันอยู่ในเครื่อง Oscilloscope ดังนั้นสายกาวของโพบทั้งสองจะต้องต่อที่จุดเดียวกัน ถ้าต่อที่ต่างจุดกันจะเกิดการลัดวงจรครับ ขั้นตอนที่ เจ็ด นะครับวาดรูปคลื่นของสัญญาณ ซี เอช หนึ่ง และ ซี เอช สอง นะครับ ขั้นตอนที่ แปด นะครับ อ่านค่าแรงดันไฟฟ้าที่จุด หนึ่ง นะครับ โดยกดปุ่ม Motor Cursor นะครับ ใช้ Off Key เลือก Source นะครับ หนึ่ง Active Cursor ที หนึ่ง จากนั้นหมุน Cursor Knob นะครับ เพื่อเลื่อน Cursor ไปยังเวลาที่กำหนดไว้ในตารางนะครับ จากนั้นใช้ Soft Key เลือก Source นะครับ Active Cursor วี หนึ่ง นะครับ วัดค่าความต่างศักย์ที่ตัดกับ Cursor ที หนึ่ง และบันทึกค่าที่อ่านได้ลงในตารางครับ ตอนที่ เก้า นะครับ อ่านค่าแรงดันไฟฟ้าที่จุดที่ สอง นะครับ โดยใช้ Off Key เลือก Source สอง นะครับ Active Cursor ที หนึ่ง จากนั้นหมุน Cursor Knob นะครับ เพื่อเลื่อน Cursor ไปยังเวลาที่กำหนดไว้ในตาราง จากนั้นใช้ Soft Key เลือก Source สอง Active Cursor วี หนึ่ง วัดค่าความต่างศักย์ที่ติดกับ Cursor ที หนึ่ง และบันทึกค่าที่อ่านได้ลงในตารางพร้อมคำนวณกระแสและกำลังไฟฟ้าครับ อันนี้จะเป็นวงจรที่ต่อเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้นะครับ จะเป็นตารางที่วัดค่าได้แล้วนะครับ รูปคลื่นที่ ซี เอช หนึ่ง นะครับ หนึ่ง วี พี เท่ากับ สาม โวลต์นะครับ V peak to peak นะครับ เท่ากับ หก โวลต์นะครับ V อาร์ เอ็ม เอส นะครับ เท่ากับ สองจุดหนึ่งสอง โวลต์นะครับ ไอ พี เท่ากับ สอง มิลลิแอมป์นะครับ ไอ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ มิลลิแอมป์นะครับ T เท่ากับ ห้าร้อยสิบหกจุดแปดสองห้า ไมโครเซกนะครับ F เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่จุดแปดเก้าห้า เฮิรตซ์นะครับ โอห์มเท่ากับ สามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์เจ็ด เรเดียนเซกนะครับ วี อาร์ ไอ เท่ากับ ศูนย์จุดสามแปดสอง โวลต์นะครับ รูปคลื่นที่ ซี เอช สอง นะครับ วี พี เท่ากับ หนึ่ง โวลต์นะครับ V peak to peak นะครับ เท่ากับ สอง โวลต์นะครับ วี อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด โวลต์นะครับ ไอ พี เท่ากับ ศูนย์จุดหกหกเจ็ด มิลลิแอมป์นะครับ ไอ อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ มิลลิแอมป์นะครับ T เท่ากับ ห้าร้อยสิบหกจุดแปดสองห้า ไมโครเซกนะครับ F เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม สิบสี่จุดแปดเก้าสาม นะครับ เฮิรตซ์ โอห์มเท่ากับ สามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์เจ็ด เรเดียน sec วี อาร์ ไอ เท่ากับ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ นำมัลติมิเตอร์วัดแรงดันและกระแสดังต่อไปนี้นะครับ วี หนึ่ง จี เท่ากับ สองจุดหนึ่งสอง V นะครับ โวลต์ วี สอง จี เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด โวลต์นะครับ ไอ อาร์ เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์แปด มิลลิแอมป์นะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ การทดลองนี้แสดงให้เห็นถึงการใช้งานของเครื่อง Oscilloscope นะครับ ในการวัดสัญญาณแรงดันได้อย่างถูกต้อง ทั้งในวงจรไฟฟ้ากระแสตรงและกระแสสลับ ค่าที่วัดได้ของวงจรสอดคล้องกับการคำนวณทางทฤษฎีครับ